สวัสดีครับผมก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ Bao rin นะครับ บรรยากาศถนนหนทางนะ ตอนนี้ก็ อยู่กาญจนาภิเษกนะครับ จากต่างระดับนะครับ บางบัวทองนะครับ มุ่งหน้าไปทางอำเภอบางปะอินนะครับ มาอัปเดตให้พี่น้องดู การก่อสร้างขยาย ปรับพื้นผิว ถนนนะครับของถนนกาญจนาภิเษก บางบัวทองไปบางปะอินนะครับ ผมจะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องดูกัน เป็นช่วงๆไปนะครับ แต่ก็คงจะไปไม่ถึงบางปะอินนะเพราะว่ามันไกลนะต้องวิ่งเป็นชั่วโมงกันเลยนะครับ บางปะอิน พี่น้องขอไว้นะครับ นานแล้วล่ะ อยากให้มา รีวิวให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งอยู่ เลนเดิมนะครับ ก็คือ เป็นถนนเส้นเดิมนะครับ ยังไม่ได้ปรับปรุงตรงนี้ เป็นเลนในนะครับ เลนทางด่วน ก็ยังเป็น แบบเดิมอยู่นะครับ ส่วนที่เขาทำให้ปล่อยให้วิ่งแล้วก็คือด้านซ้ายนะครับ ที่สูงๆเนี่ย ด้านซ้ายด้านขวานะครับทางคู่ขนาน ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ สะพานนี้ก็เป็นสะพานเดิมนะครับ นี่สะพานใหม่ก็อยู่ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวขาเข้าให้ดูนะครับจะวิ่งดูว่ามันมีตรงไหนที่เขา เปิดให้วิ่งกันแล้วบ้างนะครับ ตอนนี้ก็ยังวิ่งเส้นเดิมอยู่นะครับ นี่เขาก็มี สำหรับทางคู่ขนานนะครับ ก็เปิดให้วิ่งกันอยู่นะครับ เป็น ช่วงๆไปนะครับ ซ้าย ครับตอนนี้ผมก็ลองวิ่งทางคู่ขนานนะครับ กาญจนาภิเษกนะครับนี่ ที่เขาเปิดให้วิ่งกันแล้วนะครับที่สร้างเสร็จนะครับเป็นบางช่วงนะ ผมเองก็สับสนนะครับก็งงๆเหมือนกันว่าตรงไหนเขา ให้วิ่งได้หรือว่ายังให้วิ่งเส้นเดิมกันอยู่นะครับ เราก็จะวิ่งทางคู่ขนานไปเรื่อยๆนะครับ มีทางออกเราก็จะออกนะ ถ้าเขาให้วิ่งไปเรื่อยๆเราก็จะวิ่งไปนะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับถือว่าดูแข็งแรงดีนะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ตลอด เส้นทางนี่โอ้โหถือว่าขับกันสบายกันเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นถนนเดิมๆแต่ก่อนนะมันจะชำรุดนะ มันจะวิ่งไม่ค่อยจะเรียบนะครับวิ่งไม่ค่อยจะนิ่มเหมือนแบบนี้นะครับ ข้างหน้าไปไม่ได้นะครับออกขวาทางเบี่ยง นี่ก็จะให้วิ่งกันเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับ จุดไหนที่ก่อสร้างแล้วก็ปล่อยให้วิ่งนะครับ สระบุรีนะครับนครราชสีมานะครับตรงไป ใช้เส้นนี้นะครับ ออกจากกรุงเทพ ตรงนี้ก็เป็น ทางออกทาง ขนานนะครับได้อีกนะครับไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหนนะ ลองไปดูนะครับ ก็วิ่งได้เป็นบางจุดนะครับ หลักๆแล้วก็ยังวิ่งเลนเดิมอยู่นะครับสำหรับ กาญจนาภิเษกนี่มาตรงนี้ก็ออกก็ต้องออกอีกแล้วนะครับ อำเภอลาดหลุมแก้วนะครับปทุมธานีออกซ้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปวิ่งทางคู่ขนานกันดูนะครับ ไปปทุมธานี นี่นะครับตรงนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะ กิโลเมตรที่64นะครับ ภาพอาจจะย้อนแสงหน่อยนะ นี่คือถนนกาญจนาภิเษกนะครับจากบางบัวทองไปบางปะอิน ก็สร้างเสร็จกัน เป็นบางช่วงนะครับ นี่ก็วิ่งได้ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะยูเทิร์นตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าภาพมันย้อนแสง คลองควายนะครับ เป็นจุดกลับรถใต้สะพานนะ เป็นทั้งสะพานตรงนี้เป็นสะพานที่สร้างใหม่นะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็นสะพาน เดิมนะสะพานเก่า นี่ สะพานเก่านี่ก็เก่าจริงๆเลยนะครับ ย้อนกลับไปทางบางบัวทองนะครับ เพราะว่าวิ่งทางนี้มันภาพมันย้อนแสงนะ ตรงนี้ค่อยดูแจ้งขึ้นมาหน่อย อันนี้น่าจะเป็นคนงานก่อสร้างนะครับก่อสร้างถนนหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะจอดแป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ก่อนแบตเตอรี่หมดนะ ครับก็มาดูกันต่อนะครับถนนกาญจนาภิเษกนะครับ ฝั่งขาเข้านะครับจาก ทางบางปะอินเข้าไปทางบางบัวทองนะครับตอนนี้ก็อยู่ปทุม น่าจะอยู่ในเขตจังหวัดปทุมธานีนะผมวิ่งเป็นฝั่งขาเข้านะครับ มาอัปเดตให้ดูเป็น บางช่วงบางตอนนะครับก็คงจะไม่ได้ถ่ายไป ถึงบางปะอินนะครับ ก็อยู่คลองบางเตยนะครับคลองควายอะไรพวกนี้ สะพานข้ามคลองนะครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าไป ทางบางบัวทองบางใหญ่นะ เก็บบรรยากาศมาฝากกันนะครับถนนกาญจนาภิเษก ขยาย ช่องจราจรนะครับ เทคอนกรีตใหม่ วิ่งกันสบายกันเลยนะครับนี่ทางคู่ขนานเสร็จแล้วนะครับ ส่วนทางเดิมนะครับเลนในที่เป็นตรงเกาะกลางนะครับก็ยัง เหมือนเดิมอยู่ จะมีต้นไม้นะครับตรงเกาะกลางก็ยังมี ทางวิ่งเดิมอยู่นะครับรถก็ยังวิ่งกันอยู่ ตอนนี้ผมวิ่งอยู่คู่ขนานนะครับ ถือว่าขับนิ่มๆกันเลยนะครับถนนใหม่ พี่น้องขอไว้นะครับ อยากให้มารีวิวให้ดูนะครับว่าเขาสร้างไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็มีเปิดให้วิ่งนะครับเป็นบางช่วง ยังไม่ได้เปิดให้วิ่งกันตลอดทางนะ ลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับออกซ้าย ป้ายฮะ โอ้วิ่งสบายกันเลยนะครับนี่ ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปได้ถึงไหนนะแล้วก็จะเบี่ยงไปเบี่ยงมานะครับ ทางออกอำเภอลาดหลุมแก้ว บางบัวทองตรงไปนะครับ ปทุมธานีออกซ้ายนะครับ ลาดหลุมแก้วนี่น่าจะวนขวานะ นี่ครับออกซ้ายไปปทุมธานี ตรงไปก็บางบัวทอง ส่วนอำเภอลาดหลุมแก้วนะครับวนนะครับในออกซ้ายแล้วก็วนไปทางขวา มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องวิ่งเส้นทางเดิมนะครับนี่ เบี่ยงขวามา ใช้เส้นเดิมนะครับ อันนี้ก็คือเส้นเดิมนะ จริงๆแล้วมันก็น่าจะทำอยู่นะครับเพราะว่า ทางเดิมนี่มันแคบนะมันวิ่งกันได้2เลนกันเองนะ ถ้าขยายแล้วก็น่าจะวิ่งกันได้3เลนนะครับ ช่องทางด่วน ก็ดูกันไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศถนน หนทางนะครับ ถนนกาญจนาภิเษก ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 9 นะครับ ช่วงปีใหม่นี่ถ้าใครได้กลับต่างจังหวัดนะครับออกเส้นทางนี้ได้นะครับ เหลือเวลาอีก3 เดือนนะครับก็คงจะ เขาก็คงจะทำไปได้เยอะ อยู่นะครับก็คงจะ มีเปิดให้วิ่งเป็นบางช่วงนะ การก่อสร้างเขาก็จะหยุดนะครับ รถบรรทุกรถอะไรก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ก็ถือว่าเป็น ถนนที่อันตรายอยู่นะครับโดยเฉพาะมอไซค์นะ ถ้าเป็นถนนที่มีการก่อสร้างเบี่ยงไปเบี่ยงมาแบบนี้นะ ขับขี่มอไซค์นี่ต้องระวังกันหน่อยนะครับ ต้องมีสติให้มากๆนะ พลาดไม่ได้กันเลย อันตรายนะครับ เวลาตอนนี้ก็ 8:05 น.นะครับ วันอาทิตย์นะที่มา เก็บบรรยากาศให้ฟังให้ดูกันวันนี้นะครับ เป็นเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลาคมนะครับ ตามที่ผมดูข่าวเขาบอกว่าจะเสร็จภายในปี 66 นะครับไม่รู้ว่าจะเสร็จหรือเปล่า ปีหน้านี้นะ เสร็จทางคู่ขนานก็ต้องเข้ามาทำ เลนในตรงนี้อีกนะครับมันไม่ได้ว่า รถก็จะวิ่งกันอยู่ทางคู่ขนานทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วน ช่องทางด่วนตรงนี้เขาก็จะมาทำการก่อสร้างต่อ ปรับปรุงขยายกันต่อนะครับ ก็พาเลาะดูนะครับ บรรยากาศถนนกาญจนาภิเษกนะครับ บางปะอินบางบัวทองนะครับหรือว่าบางบัวทองบางปะอิน ดูรถดูถนนนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ หาข้อมูลมาก่อนนะ วันนี้ก็ พามา นั่งรถเที่ยวกันครับ อาจจะไม่มีข้อมูลรายละเอียดอะไรมากมายนะครับ จังหวัดปทุมธานีนะองค์การบริหารส่วนจังหวัด สำหรับผมแล้วผมก็ใช้เส้นทางนี้ประจำนะครับเวลาไปต่างจังหวัดนะ ทาง ตอนไปแล้วก็ตอนกลับนะครับ สมัยก่อนนี่จะใช้ จะขึ้นทางด่วนนะครับจากพระราม2ทางด่วนดาวคะนองไปลงดินแดงนะ แล้วก็ต่อด้วย เส้นวิภาวดีรังสิตนะครับไป นวนคร วังน้อยอยุธยา สระบุรีนะครับ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปทางนู้นแล้วนะครับหลายปีมานี่ก็ใช้เส้นทางเส้นนี้ เป็นเส้นทางออกจากกรุงเทพนะครับไปต่างจังหวัด ถนนเดิมนี่มันต่ำนะครับ น้ำก็อาจจะท่วมขังนะ ที่เขาทำใหม่นี่เขาทำสูงขึ้นกว่าเดิมนะครับ บางบัวทองตลิ่งชันนะครับตรงไป ตอนนี้ก็มาถึงต่างระดับตรงนี้นะครับที่จะออกไป สุพรรณนะ โอ้แถวนี้มีน้ำนะครับ น้ำนี่จะ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำฝนหรือเปล่านะครับน่าจะเป็นน้ำฝนนะเมื่อคืนนี้ฝนอาจจะตกนะแถวนี้ ตรงไปก็เข้ากรุงเทพนะครับ บางใหญ่ตลิ่งชัน กรุงเทพนะครับ เมืองใหม่นะครับตอนนี้อยู่เมืองใหม่ สมบัติบุรีนะ อยู่แถวๆนี้นะ น่าจะอยู่เข้ามาในเขตอำเภอบางใหญ่กันแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้ก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับกับ YouTube ช่อง Bao rin นะครับบรรยากาศถนนหนทาง ก็นำมาฝากกันเป็นประจำนะครับ ตลาดบัวทองนะก็จะอยู่ใน อำเภอบางบัวทองนะครับ ตรงไปก็บางใหญ่ ลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ